ย่อหน้าสุดท้ายของ หมวดนี้นะครับว่า หัวข้อนี้เนาะว่า มีไอ้228นี่มีอะไรบ้างข้างในนั้นเนาะอันแรกก็คือ เรื่องของประเภทใช่ไหม เรื่องของความสอดคล้องเนาะว่ามีเขาแบ่ง ในทุกๆกรณีที่จะพิจารณาว่าสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องตาม standard เนี่ย อันเนี้ยจะ award คำว่า award เนี่ยหมายถึง คำว่า award นี่หมายถึงได้รับการรับรองนั่นแหละนะครับ โดย authority นะโดยผู้มีอำนาจเนาะเนี่ย authority having jurisdiction นะมันเป็นคำเฉพาะเนาะ ก็แต่ละรัฐเขาอาจจะกำหนดหน่วยงานที่สามารถให้การรับรองได้ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน 228 เนี่ยไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย บ้านเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยก็คือต้องมีตัวนี้ครับหน่วยงานที่ให้การรับรอง นะครับ เอาใหม่นะ ในทุกๆกรณีนะครับในการพิจารณาว่าจะสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกับ Standard 228 เนี่ยอันนี้จะต้องได้รับ การรับรองโดยหน่วยงานที่มีอำนาจนะครับ ถ้าแบบฟอร์มนะครับ ถ้าแบบฟอร์มเนี่ย มัน เป็นไปตาม standard 228 เนาะ แล้วก็ เรียกว่า แบบฟอร์มมันสมบูรณ์นะคือได้รับการใส่ข้อมูลอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ได้รับการตรวจสอบ โดยผู้ที่ qualify แต่ว่าจะต้องมีการไป อบรมทดสอบว่าตัวเองเข้าใจ 228 จริงๆแล้วแล้วก็ได้รับการรับรองโดย ASHRAE อะไรแบบนี้นะครับ ก็ แบบฟอร์มหรือข้อมูลเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตาม standard 228 นะครับ ได้รับการตรวจโดยผู้ที่ qualify นะครับ แล้วก็เป็นไปตามข้อกำหนดในแต่ละหมวดแต่ละหัวข้อใน standard นะครับ